37ครับ
เลขท้าย2ตัว
2ตัว
37
37
เอ
อันนี้พ่อบุญเรียว
ลุง
ครับ
เมื่อคืนพ่อลุงฝันว่า
เอา เดี๋ยวเอาไปให้ถึงที่
73
เดี๋ยวให้ลุงเอาไปให้
ลุงจับได้37 เท่าไหร่คะตอนนี้
เอาครับ นี่นะครับ
85
ฮะ
85
85แล้วพ่อชอบเลขอะไรคะงวดนี้
วันนี้ 73
73เหรอคะ อันนี้พ่อลุงนิรนามนะคะสามได้มาจากไหนคะพ่อ
ฝันเลย
ฝั
ครับ
นงวดนี้เหรอ
งวดนี้แหละ เมื่อคืนนี่แหละ
งวดที่แล้ว เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนลุงรู้สึกยังไงหลังจากที่หลวงพ่อเลขช่างคุณอาจารย์เลขช่างบอกว่า
เออสะดุ้งเลยนะเมื่อคืน นั่นแหละ
ฝันว่าลุงถูกลอตเตอรี่90 ล้านอะ
แล้วไปหาซื้อได้อย่าง 90 ล้าน
แล้วเป็นยังไงได้หรือยังได้หรือยัง
นี่จะ ไปออกไปจากนี่แหละไปนะแล้ว มัน เป็นยังไงเลขเหมือนกัน 4-5 จุดเลยนะ
อ๋อ
ทุกจุดนะถามดูถามแฟนดู เหลือเชื่อนะ งวดนี้ไม่เคยเชื่ออย่างนี้เลยนะ งวดที่แล้วว่าถูก บนล่างยังไม่ดีใจถ้างวดนี้เลย
ถึงวันนี้เลขมันตรงกันเนี่ย
งวดแล้วดีใจนะงวดที่แล้วนะถูกบนล่างยังไม่ดีใจงวดนี้นะเลขมันชนกันหมดเลยนะ
เอาไปให้ถึงที่
ไหนคะไหนคะพ่อบุญ
พ่อบุญนะพ่อบุญเดินไม่ได้
ยินดีด้วยตายินดีด้วย
อันนี้โชค37
37
37 37
37 37 นี่37นะครับ
เลขท้าย
เลขท้าย2ตัวนะ
37 เลขท้าย2ตัว37
เอาลุงใครมาออกรางวัลที่หนึ่งต่อ
เอาต่อไปรางวัลที่หนึ่ง
อ้าวใครจะถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างยกมือ จับฉลากรางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่30เอ้ยออกเลขอะไรเลขท้าย2ตัวรางวัลที่หนึ่งเด้อตายายเด้อ
โอ้ทำไมมีแต่3แท้
โอ้
ฮะ
เลขอะไร
โอ้ โอ้ลุงเลขอะไรนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง34
แทนแทนแทน
แทนแทนแทน
แทนแทนแทน แม่หาดไทยไทย เย้
อ้าว
เอามามอบตรงนี้ลูก
3 4
แล้วถ้ามันออก116ล่ะจะเสียใจไหม
ไม่เสียใจครับ
แล้วออก163ล่ะโอ้ยตัวเลขมันเริ่มเยอะแล้วเนาะ
ลุงดีใจไหมจับได้34เนี่ย
ดีใจครับแต่ดีใจทั้งสองตัวเลยครับวันนี้มี3มานะครับนี่3 นำหน้าทั้งหมดเลยครับ
มา
ครับ
37กับ34นะครับงวดนี้ลูกหลานน่าจะไปหาซื้อ ให้แต่มี3นะครับแต่ไม่รู้3อะไรนี่ ลุงบอกคร่าวๆไว้ว่า3ไม่รู้3อะไรนะครับดูกันเอาเอง
37
ไม่รู้มี3อะไรไม่รู้ แต่ลูกหลานไปดูเอาเอง
ทางคุณพ่อครับ
ลุงเส้นเนี่ย
ของขวัญปีใหม่ครับ อันนี้ แบรนด์ครับแบรนด์ ครับผม อ้าว ให้เงินไว้ใช้อีก 1,000 บาทครับคุณพ่อครับทีนี้ครับนะเจ้าที่เจ้าทางนะปันสุขปันน้ำใจจาก FC สายบุญ SURINTV นะขอให้พ่อมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขลาภผลพูนทวีอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกให้กับหลานนานๆอายุยืนหมื่นหมื่นป
เอ๊
ี
สาธุ
ของขวัญชิ้นแรกค่ะ
ของขวัญปีใหม่ครับ ของขวัญชิ้นแรกเลยเนาะ
ค่ะ ก็ขอให้
ยินดี
ให้ก่อนค่ะ
คุณโจ้และครอบครัวมีความสุข การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
มีผ้าห่มมาให้นะครับแล้วก็มีรางวัลใหญ่ใครจะเป็นคนโชคดีได้ ของขวัญปีใหม่จากโจ้เป็นพัดลม
พัดลม หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
เป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
แล้วก็มีของขวัญอีกหนึ่งชิ้น
แล้วก็มีของขวัญอีกหนึ่งชิ้นรวมทั้งหมดของขวัญ3รางวัลก่อน
หนาวเลย
หนาวแหละที่นี่หนาวเลยเหรอคะพ่อ
โอ้โหหนาวเย็นเจี๊ยบเลยนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
ทำไมคะตื่นเต้น หนาว
มันหนาวเกร็งอยู่นั่นเลย
โอ้มันหนาวแรงนะคะที่นี่
แรงมากอาจจะ
มานะคะ
นะ กาแฟบุญก็มาครับวันนี้ ต้องนะ ป้าแป๋
ถ้าจะลง
วท่าฉลอมนะสนับสนุนผ้าห่มมา40ผืนขอบคุณแม่เล็กจารุนันท์สนับสนุนมา 4,000 บาทแล้วก็ FC สายบุญ SURINTV ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามอีกรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเราซื้อผ้าห่มมาทั้งหมด140ผืนเราเอามามอบที่นี่100ผืนแล้วอีก40ผืนก็กระจายไปทั้งพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จับไปซื้อเพิ่มอีกนะเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวเนาะตอนหญิง
อีกหลายๆคน
เออ
จารุนันท์ศักดิ์เสมอพรหมหรือว่าแม่เล็กชลบุรี ฝากมาช่วยโรงทานผ้าห่มลุงนิรนาม 4,000 บาทครับ
ไปยังไงแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วช่างตูนนะโทรมาอยู่กรุงเทพไปขึ้นรางวัลอยู่
ไปเจ็บเฮฟครับ
นะช่างตูนถูกรางวัลใหญ่นะก็
ได้เฮฟ
ฝากช่วยลุงมาอีก 1,000 บาท
เอ
ครับขอบคุณมากครับขอให้
อ ครับ
FC ทุกท่านจงโชคดีจงมีความสุขทุกคนนะครับก็วันนี้ก็คอยดูช่องโจ้ SURINTV ก็จะไลฟ์สดเรื่องจะมาแจกทงแจกทานให้ติดตามชมตัวเลขตัวอะไรด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ FC ทุกคนครับ
ครับ ครับ
ลุงคะวันนี้ ที่มารอทั้งหมดนี้กี่คนคะ
ครับนี่เลยครับคือญาติพี่น้องในบ้านทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห
ญาติพี่น้องในบ้านทั้งหมดมีแต่ยายยายตาตาปูปูอาอาทั้งหมดทุกคนแล้วแหละ
รวมอายุแล้วน่าจะ
รวมอายุน่าจะเป็นพันปีแล้วครับ ก็ทุกคนก็ ยังไงก็ ไม่ลืมบ้านเกิดว่ามีอะไรที่ว่าพอจะช่วยเหลือได้ก็มีได้ก็ไปช่วยเหลือมาช่วยคนแก่มองเห็นว่าจุดนี้ว่าคนแก่หนาวอะไรหนาวเลยก็ มองเห็นตัวเองเคยยากจนเนาะก็เคยลำบากมาก่อน
อันนี้สวัสดีปีใหม่ลุงเลียนามะ
อย่างนี้นะ เอาในคุณ
เฮงเฮงรวยรวย
ให้คุณภรรยาด้วยบอก
ก็ถูกหวย ในปีหน้า
ครับ
บอกหวยถูกเยอะ
บอกหวยถูกเยอะๆใช่ไหม ก็ขออนุโมทนาสาธุให้กับ
สาธุ
FC ให้กับแฟนคลับสายบุญ SURINTV ทุกท่านนะที่ร่วมสร้างร่วมทำพลังความดีเริ่มที่ตัวเรา
คุณ SURINTV นะครับ ที่ตัวเราครับ
ทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะวันนี้ยิ่งให้ยิ่งได้ครับ
ๆสาธุ
ดูฮะขนมจีนน่าทานมากเลยฮะ
แม่บ้านลุงทำเองนะคะ ทำทั้งคืนเลยนะ
ขอบคุณมากฮะ
นี่มาจัดผักเองนะสิโจ้
กินเลยครับกินเลยโอ้
น้ำยาไก่นะคะ
น้ำยาไก่
ทานแล้วก็ให้คนแก่เรียกคนแก่มาเอาเลย
กินขนมจีนแล้วจะได้เป็นมงคลนะ
เส้นยาว
อายุครับ
ที่เวลาพูดอะไรเอากิน
อร่อยครับอร่อยมาลุง
มากบัวลอยน่าทานมากเลยนะคะโอ้โหแบบน่าทานมากโอ้
นี่วัวลอยนู่นวัวลอย
โห
ให้ดูเนื้อหน่อย
น่าอร่อยมากนี่กันลุงโชคดีนะคะเนี่ยภรรยามีแบบน่ารักทำกับข้าวอร่อยค่ะ
ยายจามจับมันให้เราแต่ขมันเราแต่ยากยายเอ้ยลุงเอ้ย
<laughs>
เราแต่ยาก
ยายอยากได้บอสนั่นน่ะ
อยากได้เลย
<laughs> ที่บ้านมีไหมพัดลมมียังคะ
ฮะ
มีจ้ามี
เราแต่น้องมือไงยายตา
มีแล้ว หนาวไหมคะ
หนาวค่ะ
หนาวเนอะ
คือโอ้ยยาย เราตา
เยี่ยมเลยนะคะ กาแฟ
เมื่อคืนเป็นวันบัวลอยเนาะ ก็คนไทยเชื้อสายจีนก็ถวายบูชา
พระอาจารย์เลขสร้างบุญท่านบอกว่าเมื่อคืนเป็นวันดี
บัวลอย วันดีวันบัวลอยวันนี้ก็ตื่นเช้ามาได้กินบัวลอยนี่มีกี่เม็ดนี่1 2 3 4 5 6
วันบัวลอย ฮะ 6 เม็ด อิ่มกันทั่วหน้านะคะวันนี้
ลงชื่อจับฉลากนะก็จะมีรางวัลใหญ่มีอยู่3รางวัล รางวัลที่1เป็นพัดลม รางวัลที่2เป็นหม้อหุงข้าว รางวัลที่3อยู่ในกล่อง
กล่องของขวัญ
ของขวัญเดี๋ยวมาแกะดูว่าได้อะไรนะ
อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อยครับอร่อยครับอร่อยมากครับ ก็
กาแฟบุญก็มาถึงบ้านลุงนะคะ
ไปจุย กาแฟบุญมาถึงบ้าน ดีมากการทำบุญนะ
ค่ะ
อาเป็นน้าเป็นอาอะไร
วันนี้ก็ดีใจนะลุงเนาะ
ครับดีใจแล้วครับได้มาเจอญาติทุกคนญาติในหมู่บ้าน
เยอะมากญาติยุงเยอะมาก
ญาติ เยอะ ญาติเยอะครับมีญาติลุงเป็นคนที่มีญาติเยอะ
ญาติเยอะ อือฮะ
ญาติเยอะทุกคน
เนี่ยค่ะ ปันสุขปันน้ำใจ สายบุญ SURINTV ค่ะ
ป้า
เนี่ยหมดเลย
ครับหมด รู้จักทั้งหมดเลยญาติพี่น้องทั้งหมด
โอ้โหทั้งหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ญาติลุงทั้งหมด
ญาติลุงทั้งหมดเลยรู้
ใครกำลังจะมีโชคตบมือ ตบมือ3 ครั้ง รัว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  รางวัลที่4จะเป็นของใคร อ้าว
หมายเลขที่ออกค่ะ
เลขที่ออกเลขที่ออกเอาชื่อมาเฉลยด้วย 7
เลขที่ออกเลขที่ออก
เลขที่70นะ 70 70 โอ้เอ๊
70ค่ะ อันนี้
อ้าวมารับก่อนครับมารับก่อน มารับก่อนครับ เอ๊เป็นน้องนุงใช่ไหม
รางวัลที่4 ค่ะ
อ๋อหน้าตาจะบอกรางวัลที่4โอเคขอบคุณครับ
จับให้กันเอง
จับให้กันเอง เอาต่อไปเจ้มาจับหน่อยราง
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
วัลที่3จะเป็นของใคร
ทัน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 
รางวัลที่3เลขที่ออก มัน68หรือ869นี่เอาไงกันเนี่ย
ไหนคะ
มัน68หรือ 689
จริงด้วยเนาะ
เอา ตัดสินใจ
6 6 8
เองไงเอา68โอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงจับให้ตัวเอง สงสัยจะมีโชคมีลาภ
นี่นะคะบอก
เอา
ให้ดูได้ครับให้
ก่อนด้วยค่ะ
ดูได้ดูได้
ดู ให้เสียดูก่อนให้เสีย
ดูได้ค่ะ
นะ 68ตัวเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงจับให้ตัวเองได้ด้วย
ดู
ยินดี
ยินดีด้วย นะ
มาลุ้นนะคะว่าลุง
กองสลากเขาออกรางวัลวันที่ 30เรากองเฉลย
ให้ อันนี้ลูกจับเอาเองเนาะ
อันนี้สองตัวท้ายลุงสอง
รางวัลที่ 2
ฮะสอง
ตัวท้าย
2ตัวท้าย
ตัวท้าย ส
รางวัลที่2
คือสองตัวท้ายจะ
าธุ แม่เอาบอมโอนแม่พี่น้องทุกคนอยากดูเลขออกงวดนี้นะครับคือเลขอะไร
สองตัวท้าย
ให้มาดูสองตัวแล้วหนึ่งตัวให้มาดูด้วย
เลขท้าย2ตัว
เลขท้ายสองตัว
เลขท้าย2ตัวรางวัลที่2 เลขท้าย2ตัว
รางวัล ที่หนึ่งมั้ง
ตัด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 
ไม่เลขอันนี้เลขล่างก่อนล่างก่อนเอาล่างก่อน
เอาเลขล่างก่อนเลขล่าง เอาล่างก่อน
เอาล่างก่อน
เอามาดูนะลูกหลาน
เอาล่าง จับล่างแล้วนะฮะ
ยายตามาดูทุกคนนะครับ
แล้วคอยดูโฉมหน้าผู้โชคดีด้วยนะ
ทัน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  ลุงเอามาโชว์ทางนี้ด้วยเลขอะไรคะ
37
37
ออกโอ้
37เป็นใครครับ37หม้อหุงข้าว
ตาหนาวไหมคะ ดีใจบอ
ของขวัญปีใหม่ครับ
พ่อแช่มสกุลชาติ
สาธุครับ
พ่อเรียบภูมิสุข แม่หาดไทยไทย
แม่หาด
พ่อบุญขาวแดง
อ้าว
ตาหนาวไหมคะ โอ้ได้ผ้าห่มไปหายหนาวแล้วนะ
ตัวแทนครับผม เอามารับแทนบอกโอ้เข้าใจเข้าใจจ้า ครับยายครับยายครับผม อ๋อโนเตร ผมชูหน่อยเร็ว
เย้
ก็ขอให้อุ่นขอให้มีความสุขนี่แหละของขวัญปีใหม่เย้ ของขวัญปีใหม่เย้ สองมือชูมาสองมือยายถืออย่างนี้
เย้
เอาชูมาเลย
เอานัด
สวัสดีปีใหม่ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ ของคณะสายบุญในนามของคณะสายบุญ SURINTV นะวันนี้ผมโจ้ธนินทัศน์ภูแก้วจาก SURINTV นะครับลงพื้นที่บ้านบึง
บ้านนาตัง
บ้านนาตังนะบ้านนาตัง หมู่ 9 ตำบลขวาวสิรินอำเภอขวาวสิรินจังหวัดสุรินทร์นะวันนี้มามอบความสุขมาปันน้ำใจมาสร้างรอยยิ้มครับ
อำเภอ
แจกผ้าห่มให้ที่นี่แล้วก็มาจับ รางวัลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ภาพบรรยากาศแห่งความสุขความสบายใจวันนี้
ข้าว สารมามอบให้เลยข้าวสารมา
การให้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
จากบ้าน
ครับ
เกิดของลุงนิรนาม
พี่มิกมาช่วยถือด้วยครับบ้านเกิดเมืองนอน
เอามาอีกมาอีกมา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 
ของลุงนิรนามนะ
มา
โอเคขอบคุณลุงมากครับ
อันนี้เป็นมะลิดำเอามา
มะลิดำ
ค่ะลุงในนามสายบุญ SURINTV นะคะต้องขอบคุณลุงนิรนามแทน
ครับ
สายบุญ SURINTV หรือคุณผู้ชมสายบุญ
ครับ
SURINTV ทุกท่าน
ครับ
ที่ตลอดปีที่ผ่านมา ลุงได้ให้โชคลูกหลานมาโดยตลอดนะคะ
ครับ
วันนี้ สายบุญ SURINTV ก็ต้องขอบคุณลุงแล้วก็เนี่ยวันนี้ตอบแทนคำขอบคุณ กลับมาที่บ้านเกิดลุงวันนี้
ขอ
มาตอบแทนคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายที่บ้านลุงนิรนามนะคะ
ครับ
เย้
ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่นอกประเทศหรือในประเทศขอบคุณช่อง SURINTV หรือโจ้ SURINTV ทุกคนนะครับที่ช่วยเหลืออุปการะมาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยลุงนิรนามมาทุกครั้ง ต่อไปลูกหลาน FC ทุกคนก็ลุงขอขอบพระคุณจากใจจริงๆครับแล้วค่อยติดตามลุงนิรนาม ต่อไปเรื่อยๆนะครับงวดนี้คงจะมีเฮและมีปังนะครับขอบคุณมากครับขอให้ลูกหลานจงมีความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่นี้ลูกหลาน FC ทุกคนนะครับให้ อายุมั่นขวัญยืนแล้วสุขภาพแข็งแรงรวยทั้งเงินรวยทั้งใจและสิ่งต่างๆนะครับขอให้โชคดีตลอดปีใหม่ปี65นะครับ
ก็คือปีหน้าก็ให้ถูกหวยทั้งปีเด้อ
อายุวันนะสุขะพละ
ทั้งปีนี้และปีหน้า
ให้ ปีนี้ปีหน้า เออ ให้ครบ ถึงปีหน้าอีกต่อเลยไปอีกนะ
ทุกปีใช่ไหมคะตา
ทุกปี ไปเลย
ค่ะ กลับบ้านกันแล้วเนาะ จ้า วันนี้70เกือบ100ผืนนะคะ
จ้า
<laughs>
ให้รวยให้รวยเด้อ
จ้า <laughs> กลับบ้านใครบ้านมันแล้ว
จ้าอยู่
จ้า
ได้ผ้าห่ม
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
จ้า ไปไหนก็ปลอดภัยเลยจ้า
จ้ากินอิ่มแล้ววันนี้ขนมจีนน้ำ อร่อยด้วย กินอิ่มหายหนาว
จ้าขอบคุณค่ะ
อิ่มหายหนาวขอบคุณมากนะคะ
<laughs> จ้า
สวัสดีค่ะจ้า
ค่ะ <laughs>
ปีใหม่โชคดีเด้อ
จ้า อ้าว ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว โอ้โอ้
จับก่อนอันนี้
โอ้
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า ไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองสุขภาพ